กลินหึงเลยสวัสดีคะ่ะทุกคนตอนนี้เข้าป่าที่เยอรมนีนะคะตัวเห็บเยอะมากอย่าลืมป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะคะตอนนี้คุณํามันใบใหญ่ใหญ่สมุนไพรแก้ปวดแก้อักเสบนะสมุนไพรในวิดีโอไม่เกี่ยวกับก้อนสมุนไพรนะคะก้อนสมุ